สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับพบกับผมอีกแล้วนะครับพื้นการเกษตรของรายการนะครับ วันนี้ผมเอางานทดลองมาให้ลูกค้าทางเพจได้ชมนะครับ เป็นการทดลองรากหญ้าแฝกนะครับ เป็นหญ้าแฝกลุ่มสงขลาสามนะครับ พันธุ์พระราชทานนะครับ ใบไม่คมนะครับผม นี่ข้อดีนะครับ คือใบไม่คมสัมผัสได้นะครับ นี่คืองานทดลองนะครับ ปลูกหญ้าแฝกห้าต้นนะครับ ใช้เวลาสองเดือนครึ่งนะครับ รากออกมานะครับ ยาวหนึ่งเมตรนะครับ ยาวหนึ่งเมตรเลยนะครับ แค่สองเดือนครึ่งนะครับผม นี่คือหญ้าแฝกทำไมมันทำหน้าที่ป้องกันดินสไลด์ได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ารากมันโตเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์หญ้าแฝกของทางร้านนะครับ โดยตรงนะครับ เป็นหญ้าแฝกลุ่มสงขลาสามนะครับ รากมันจะโตเร็วนะครับ โตเร็วไปเร็วนะครับ ลงลึกมากนะครับ ลึกมาก นี่แค่ปลูกแค่ห้าต้นนะครับ ถ้าเราปลูกสิบต้นยี่สิบต้นแล้วก็ทำเป็นแถวนะครับ มันก็จะช่วยป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับหญ้าแฝกนะครับ ว่าสายพันธุ์ไหนเหมาะกับการปลูกนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้เองนะครับ ทุกข้อสงสัยนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจหญ้าแฝกไปปลูกนะครับ ก็สั่งซื้อสอบถามได้ที่เพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ